สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก ณ ลานหน้าหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด บรรยากาศภายในงานนะคะ เต็มไปด้วยความสุข สนุกสนาน เฮฮา และก็ตื่นเต้น หน้าที่ของเรานะคะก็คือการดูแลและประสานงานเกี่ยวกับนักกีฬาแต่ละประเทศ วันเปิดงานแสงสีเสียง ยิ่งใหญ่อลังการ สมกับเป็นงานระดับโลกที่ทุกคนต้องรู้จักจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ที่เข้าร่วมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีน ชิลี ปารากวัย คาซัคสถาน ออสเตรเลีย อิตาลี และประเทศอื่น ๆ อีกมากมาย บรรยากาศในการแข่งขัน ผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยทำงานวัยกลางคนนะคะ จากหลายถิ่นได้มาชมและเชียร์อย่างคึกคื้นสนุกสนานกันทั่วหน้า นี่คือประเทศคาซัคสถานนักกีฬาชายอายุเพียง 17 ปี และเราได้มีโอกาสพานักกีฬาไปทานอาหารที่ร้านตำกระเทยจังหวัดร้อยเอ็ด อร่อยแซ่บนัวต้องไปลองกันนะคะทุกคน แล้วก็หน้าที่อีกอย่างของเรานะคะ ก็คือคอยรับส่งนักกีฬากลับไปพักผ่อนที่โรงแรม และมาทำการแข่งขันต่อที่ลานหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด วันสุดท้ายการแข่งขันในการชิงชนะเลิศ ประเทศที่เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย คือประเทศออสเตรีย บราซิล ชิลี และเบลเยียม ประเทศที่ได้แชมป์วอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลก อายุต่ำกว่า 21 ปี คือประเทศเบลเยียม ขอแสดงความยินดีกับประเทศเบลเยียมด้วยค่ะ สิ้นสุดในการแข่งขัน เราก็หมดหน้าที่ในการดูแลนักกีฬา ตลอดระยะเวลา1อาทิตย์ที่ผ่านมา เรามีทั้งความสุข ความตื่นเต้น และความลุ้นระทึก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ